ในที่สุดก็โดนค่ะ Ice Bucket Challenge ได้รับคำท้ามานะคะจากพี่ซันชยุทธค่ะ สุดหล่อแห่งวิศวะจุฬาค่ะ มีดีกรีเป็นถึงลีจุฬาด้วย แล้วก็ยังเป็นตัวพ่อแห่ง TMAP EM ค่ะ เขาท้าให้มาทำ Ice Bucket Challenge ค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่โคตรจะประสบความสำเร็จตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการทำบุญที่คนทำเนี่ยจะต้องแท็กบอกต่อเพื่อนค่ะ คล้ายๆกับพวกซองผ้าป่าลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยอินกับวิธีการเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกสิ้นเปลืองน้ำค่ะ แต่ก็พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยจัดเต็มทุกทีค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือเป็นสายเกรียนด้วยไง คือเวลามีใครมาท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยอมไม่ได้ มันคันน่ะ มันต้องสู้เนาะ งั้นเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้าง นี่คือตู้เย็นนะคะ ก็นี่เลย เรามีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งนี้เราก็ทำจากน้ำประปานะคะ เพื่อความประหยัดค่ะ เดี๋ยวอวดนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นไม้เซลฟี่นะคะ รุ่นจัมโบ้ใหม่ เพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็นี่จะตี 3แล้วนะคะ ต้องแอบพ่อแม่ถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเขินค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เราจะนำน้ำนี้กลับมาใช้ใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะเปียกนะคะ เราก็จะต้องทำการแท็ก 3 คนที่จะมาทำ Ice Bucket ต่อจากเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆว่าเขามีหลักเกณฑ์ในการเลือกยังไงนะคะ เราก็จะเลือกจากคนที่ดูใจบุญสุนทานนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องเป็นสายเกรียนเหมือนเราค่ะ คนแรกเลยนะคะก็คือจานโหนดค่ะ โน้ตสุภกิจค่ะ วิศวะจุฬารุ่น 90 นะคะ คนที่2นะคะก็คือพี่ของขวัญซีแบ้โลกสวยค่ะ คนนี้นะคะเป็นสายแข็ง T25 แห่งประเทศไทยเลยค่ะ ส่วนคนที่3นะคะก็คือน้องค่ะ เป็นรุ่นน้อง ชื่อว่ามหาเดฟป๊อกกี้ คนนี้น่ารักจัง ขี้หนาว ขี้เหงา แต่ไม่เหงาแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ คือชื่อมันเกรียนดีก็เลยแท็กมาเลยละกันค่ะ ขอแถมอีกคนนึงได้ป่ะคะ คนนี้โหดมาก ขอแท็กบอยค่ะ ดูปากของน้องณชานะคะ บอยค่ะ ยอบยอบอะค่ะ ค่ะ ก็แท็กให้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังละกันนะคะ